ชุมการหารือระหว่างกกต.และพรรคการเมืองในวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับในการกำหนดวันเลือกตั้งครั้งใหม่โดยประธานกกต.คาดว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งเร็วที่สุด 20 กรกฎาคมโดยอ้างเหตุผลในการเตรียมพร้อมขณะที่กกต.ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์เพราะเกรงว่าอาจจะเกิดภาพที่ไม่เหมาะสมระหว่างการประชุมได้การหารือร่วมกันนะครับได้มีพรรคการเมืองเข้าร่วมการประชุมกับกกต.ทั้งสิ้น 58 พรรคการเมืองนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมโดยอ้างเหตุผลเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มการประชุมนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่ากกต.ไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมครั้งนี้หลังจากศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยสั่งการให้ ช่อง 9 โมเดิร์นไนน์ทีวีและ NBT ดำเนินการถ่ายทอดสดซึ่งที่ประชุมกกต.เกรงว่าจะเกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมยืนยันว่าการไม่อนุญาตให้สถานีโทรทัศน์ถ่ายทอดสดไม่ได้เป็นการหักหน้าศอ.รส.ภายหลังการประชุมร่วมกับพรรคการเมืองนายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งพอใจภาพรวมการหารือในวันนี้โดยกกต.ยังยึดตามกรอบเวลาที่เสนอให้พรรคการเมืองพิจารณาวันเลือกตั้งคือวันที่ 20 กรกฎาคมแต่ทั้งนี้กกต.ยังไม่ได้ระบุในวันนัดหมายของการหารือกับรัฐบาลพร้อมระบุว่าแม้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้าร่วมประชุมแต่ก็ยืนยันความพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับกกต.
จะไปหารือกับรัฐบาล
ก็เราต้องไปประชุมกันอีกทีว่าเราจะกำหนด ตามที่กรอบนั้นหรือเราจะล่นลงมาหรืออะไรอย่างไรอีกทีหนึ่งนะเพื่อความเหมาะสม
และเบื้องต้นกกตจะมีการประชุมกันวันไหนครับเร็วนี้
ก็เร็วๆนี้ พรุ่งนี้ก็มีประชุม นะพรุ่งนี้ก็มีประชุม
ดูเหมือนว่าพรรคการเมืองขนาดใหญ่จะเห็นด้วยกับการเลือกตั้งวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ย ก็คือเราจะยึดตามกรอบนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ ก็เราก็ดูก่อนนะครับ ฮะ
เป็นไปได้ไหมฮะที่จะเลื่อนให้มันเร็วขึ้นกว่า 90 วันตาม พรรคการเมืองบางพรรคเสนอ
อ๋อเขาเพียงแต่เป็น กรอบให้เราได้รีบดำเนินการเท่านั้นเอง ก็เพียงแต่ความเห็นของพรรคการเมืองแต่เราเมื่อเราชี้แจงแสดงเหตุผลว่า
ว่า 20
เราจะต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะ ไปกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง
หมายถึงว่า 20 กรกฎาคมเนี่ยอาจจะเลื่อนล้นขึ้นมาได้
ก็อาจจะ ล่นให้เร็วขึ้น
นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอโมเดลกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ 3 วันประกอบด้วย 20 กรกฎาคม 17 สิงหาคม และ 14 กันยายนเพื่อให้หน่วยหัวหน้าพรรคการเมืองและก็ตัวแทนพรรคการเมืองได้พิจารณาสำหรับการกำหนดกรอบเวลาใกล้ระยะเวลา 60 วันเป็นการเผื่อเวลาไว้เพราะหากกำหนดกรอบเวลาน้อยกว่านั้นจะตึงจนเกินไปเพราะหากเกิดปัญหาจุดใดจุดหนึ่งก็จะส่งผลกระทบทั้งหมด ด้านนายโภคินพลกุลตัวแทนพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้กกต.จัดการเลือกตั้งโดยเร็วกว่ากรอบเวลาที่กกต.ได้กำหนดเป็นกรอบให้พรรคการเมืองพิจารณาอย่างไรก็ตามเชื่อว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้ด้วยการรับฟังเสียงประชาชนด้วยวิธีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งและออกเสียงประชามติถ้าไม่เดินหน้ารับฟังเสียงของประชาชนคาดว่าบ้านเมืองอาจจะถึงกาลียุคได้เพราะประชาชนได้ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการตัดสิน